เป็นตึกอาคารสูง 4ชั้นของตัวอาคารโดยใช้งบประมาณจากผู้ใจบุญใจกุศลมาเป็นเจ้าภาพบุญร่วมกัน
แต่คุณพี่บ่มืดบ่ดำเด้อค่ะเด้อถ่ายได้ ถ่ายก็ยิ่งสวย 2 นาทีได้100 เดียว
ก็เชิญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านจะบริจาคมากน้อยเท่าไหร่ก็เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันครับสวัสดีครับเชิญบนเก้าอี้เลยครับนั่งบนเก้าอี้ลงชื่อลงนามสกุลจังหวัดที่อยู่ระบุจำนวนปัจจัยนำปัจจัยทั้งสอดใส่ไม้มงคลหันหน้าอธิษฐานขอพรจากองค์พระธาตุพนมแล้วก็ปักต้นกองบุญที่เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งด้วยท่านผู้ใจบุญใจกุศลมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันวันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือในยามพระสงฆ์องค์เณรมีการอาพาธเจ็บไข้ไม่สบายขึ้นมาในสถานลานวัดต่างๆที่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลสงฆ์ของทางวัดพระธาตุพนม
ภาพด่วนค่ะ 100 เดียวเด้อค่ะเด้อ ข้างป่าเด้อ
ดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งจะได้พึ่งพาอาศัยใบบุญของผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคนที่มาเป็นเจ้าภาพบุญร่วมกันยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งโดยท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคนที่มาแล้ว ลงชื่อลงนามสกุลจังหวัดที่อยู่ระบุจำนวนปัจจัยท่านสอดใส่ไม้มงคลหันหน้าขอพรจากองค์พระธาตุพนมและปักต้นกองบุญจะได้เป็นการทำบุญได้ถูกที่ทำดีได้ถูกทางทำบุญร่วมถาดตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งขอบคุณในส่วนบุญส่วนกุศล กับครอบครัวเหล่าแก้วกองอนุโมทนาบุญร่วมกันพร้อมครอบครัวเชิดลำบูชาพระธาตุพนมจากอุทัยธานีร่วมสมทบทุนร่วมกันไว้กับทางวัดพระธาตุพนมบริจาคถวายสมทบทุนร่วมเป็นค่าน้ำค่าไฟสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสงฆ์กับทางวัดพระธาตุพนมพร้อมครอบครัวจำนวนเงิน200 บาท200 บาทก็เป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาบุญร่วมกันเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งขอบคุณในส่วนบุญส่วนกุศลกับท่านด้วยเป็นบุญช่วยนักหนากล้าสละสุขเกษมเปรมปีเป็นสีพระให้ชนะให้มารรอดตลอดไปก็เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งเพราะได้อำนาจส่วนบุญส่วนกุศลผลทานในวันนี้เป็นวิถีนำไปให้ไพศาลขอให้บุญกุศลดลบันดาลด้วยศีลทานทำไว้ขอให้ยืนยงปรารถนาเงินขอให้ได้เป็นก่ายกองปรารถนาทองขอให้ได้ดั่งใจประสงค์ขอให้มีอายุอยู่ยืนยงเป็นเผ่าพงวงวานท่านเมธีก็เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งครอบครัวของคุณประนมสุขสบายจากลพบุรีบูชาพระธาตุพนมสมทบทุนร่วมกันพร้อมครอบครัวจำนวนเงิน100 บาท100 บาทปัจจัยทั้งสองไม้มงคลเลยครับ
เอาไปแล้ว มันเจ้านั่งบักอะไรมาเอาอยู่เจ้า นั่งมาเอา เออเอาเลยอันนี้ก็นี่แหละแม่นเลย แม่นเลยมือเจ้านี่แม่เบิ่งเลย กูเลี้ยงหาอยู่ นั่ง โอ้ยเงินได้แก่เฮียตั้งหลายโจกเอาบ่ได้ อันนี้คนนี้ไปยิงก็สามือว่าจะตกไป
ได้ไหมครับตา
ใช่แล้วเขาเอ๋โต๊ะ เขางานอะไรเอ๋ก็นั่งคอยอยู่โอ้เอาไม่ได้